ถ้าพูดถึงการสมัครงาน ก็ผ่านการสมัครมาแล้วหลายครั้ง หลายที่ แต่การสมัครงานที่ยากที่สุด คือการสมัครแอร์นี่แหละ งานที่ไม่ใช่งานในฝัน และไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องพยายามมากขนาดนี้ จากคนที่ไม่ค่อยรักสวยรักงาม ต้องแต่งหน้าแต่งตัว ยืนและเดินบนส้นสูง ฝึกยิ้มฝึกไหว้ให้สวย ซ้อมตอบคำถาม ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด แล้วภาษาก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เลยต้องพยายามมากกว่าคนอื่นๆ เหมือนกับครั้งนี้ ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาไหม ที่ดลใจให้ต้องเดินทางนานกว่า สิบ ชั่วโมงเพื่อไปสมัครแอร์ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ มันอาจจะเป็นการสมัครแอร์ครั้งสุดท้ายก็ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ NewGoy นะคะ โลกของแอร์ใน อี พี นี้ก้อยจะมาแชร์ประสบการณ์การสมัครแอร์ของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สนะคะ ก้อยสมัครสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สน่าจะครั้งเดียวนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ผ่านไปจนถึงรอบ final เลย ก้อยก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าตอนสมัครตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะมันมีอะไรบ้าง ระหว่างที่เล่าให้ฟังก็ขออ่านโพยไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีบางรายละเอียดที่ก็ลืมไปแล้ว วันนี้ก้อยก็ recreate look ที่ก้อยเคยใช้สมัครแอร์ในวันนั้นทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่ได้ครบ แล้วก็ไปหาเรซูเม่เจอด้วยเรซูเม่ที่ใช้สมัครในวันนั้นเลย โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ซึ่งก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ในปีนั้นนะก้อยจำได้ว่าก้อยเป็นอีเวนต์แรกของปีเลยก็คือที่สนามภูเก็ตในเดือนนั้นเขามารับแบบสี่รอบเลย เขามารับที่ภูเก็ต เชียงใหม่ กรุงเทพ กระบี่ ซึ่งก้อยก็ได้เลือกไปที่สนามแรกก็คือภูเก็ตนะคะ การไปสมัครรอบนี้ไม่เหมือนรอบอื่นที่ก้อยเคยสมัครแอร์เลย เพราะว่าเป็นรอบที่ก้อยคิดว่า เออ ก้อยจะลองไปเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผม ก้อยก็จะทำในแบบที่ก้อยอยากจะทำ อย่างเสื้อตัวนี้ก้อยก็ไม่เคยใช้สมัครแอร์ที่ไหนนะ แล้วมันก็เป็นเสื้อแบบไหมพรมอะค่ะ ตอนก้อยไปเลือกซื้อเสื้อก้อยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสื้อตัวนี้มันใช้ได้ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าให้ชุดเป็นทางการใช่ปะ แล้วก้อยก็ไปเดินดูหมดแล้ว ก้อยเป็นคนชอบสีเขียว แล้วพอเจอเสื้อตัวนี้มันแบบถูกชะตามาก ตัวละไม่กี่ร้อยเองค่ะ ถึงจะไม่มีปกเสื้อแต่มันปิดมาจนถึงตรงนี้มันก็ดูสุภาพถูกไหม ก้อยก็เลยคิดว่าเออนี่มันก็เป็น business attire ของฉัน ฉันก็จะใส่ชุดนี้ไป สมัครงาน คือก้อยยังไม่ได้ตั้งใจที่จะไปสมัครที่ภูเก็ตตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่ได้เตรียมการ ไม่ได้เตรียมตั๋วเครื่องบิน ไม่ได้เตรียมที่พัก ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็คิดว่าจะรอสมัครรอบกรุงเทพด้วยซ้ำ แต่พอมันใกล้ถึงวันนั้นนะมันมีอะไรมาดลใจเราก็ไม่รู้แบบ เฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะไปอ่ะ อยากจะไปลองสมัครดู แล้วถ้ากรรมการชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวรอบกรุงเทพก็ได้ ก้อยก็เลยคิดว่าโอเค ไปก็ไป พอไปเช็คตั๋วเครื่องบินแล้วแบบโอ้โหแพงมาก คือไปกลับประมาณ หกพัน ไปทั้งๆที่ก้อยก็ไม่รู้ว่าก้อยจะได้ไหม แล้วก้อยก็ไม่ได้เตรียมตัวมาพร้อมขนาดนั้น ก้อยก็เลยคิดว่าโอเค ก้อยไม่พร้อมที่จะเสี่ยงขนาดนั้น ก็เลยหาดูว่ามันมีรถบัสที่จะไปได้ไหม ก็เลยไปเจอตั๋วรถบัสชั้นหนึ่งนั่งไปภูเก็ต นั่ง first class ไปสมัครแอร์ที่ภูเก็ต คิดดู ก้อยก็เลยลางานวันศุกร์เพิ่มอีกวันหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นต้องเดินทางตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น คือก้อยขึ้นรถตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ ก้อยไปถึงภูเก็ตสามทุ่ม คือมันเป็นเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตแล้ว ก้อยไม่เคยนั่งรถบัสนานขนาดนั้น แล้วก็ไม่เคยเดินทางไปคนเดียวด้วยรถบัสเหมือนกัน นั่งรถไปก็ฟัง TED Talk ไปพยายามฟังภาษาอังกฤษให้มากที่สุด แล้วก็เตรียมตัวได้ว่าจะแนะนำตัวยังไง จะเริ่มต้นที่ยังไง โดยที่ไม่ได้คิดไว้แบบเป็นแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้น เพราะว่าคิดว่าจะปล่อยไปตามธรรมชาติ ก็แค่เตรียมว่าเราอยากจะบอกอะไรให้เขาฟัง แล้วก็ต้องรู้ข้อมูลของสายการบินด้วยส่วนหนึ่ง ก้อยก็พยายามจำไปว่าแบบ base อยู่ที่ไหน ทำมาแล้วกี่ปี มี route บินกี่ route เผื่อเขาถามแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยก็คือพัง ที่เดินทางมาทั้งหมดคือพัง เอาจริงๆก้อยไม่คิดนะว่าพ่อกับแม่จะอนุญาตให้ก้อยไปคนเดียว คือคืนก่อนหน้านั้นนะก้อยจองตั๋วไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์รอว่าพ่อแม่เขาจะโอเคไหม เขาก็เป็นห่วงมากเลยแหละ แล้วอีกอย่างก็คือที่พักที่ภูเก็ตก้อยก็ไม่ต้องไปจองเพิ่ม เพราะว่าก้อยรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนที่อยู่ที่นั่น เขาก็โอเคกับการที่จะให้ก้อยไปพักอยู่ด้วยคืนสองคืน เขาไม่มีปัญหาเลย แล้วก็น่ารักมากๆดูแลก้อยดีทุกอย่าง คือวันนั้นก้อยไปถึงขนส่งภูเก็ตประมาณ สามสี่ ทุ่ม ซึ่งมันก็ดึกแล้ว แต่เขาก็ยังมารับ แล้วก็พาหาซื้อของกินก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนด้วย คือถ้าไม่ได้เขาก้อยก็คงไม่ตัดสินใจไปภูเก็ตแน่ๆ เพราะว่าก้อยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนคนเดียว แล้วอีกอย่างการเดินทางในภูเก็ตมันก็ไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้น ถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็ลำบาก นี่แหละค่ะ เขาก็ให้ก้อยยืมรถสำหรับใช้ขับไปกลับโรงแรมที่สมัครหรือว่าไปใช้อะไรก็ได้ คือเป็นผู้มีพระคุณกับก้อยมากจริงๆ คืนนั้นกว่าจะได้นอนก็แบบปาไปเที่ยงคืนแล้ว แต่ว่าก้อยก็ต้องเตรียมเอกสารก่อน มาสก์หน้าบำรุงหน้าให้เรียบร้อยให้พร้อมสำหรับการตื่นมาตอนเช้า ซึ่งตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้าไม่ตื่น ตื่นอีกทีก็คือหกโมงเลย ก็เลยต้องรีบแต่งหน้าแต่งตัว เพราะว่าเขาเริ่มรับสมัครตอนเก้าโมง ก้อยก็ไม่ได้ไปรอก่อนเก้าโมง ก็คือไปช้ากว่านั้นเหมือนกัน ก็แต่งหน้าแต่งตัวแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ คืออย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่าสายการบินนี้เขาเช็คผิวละเอียดมาก ในห้องก็จะมีแสงสว่างจ้าหรือว่าสปอตไลท์เพื่อให้เห็นหน้าเห็นผิวเห็นรูขุมขน เมคอัพในวันนั้นก้อยก็เลยเป็นเน้นที่การลงผิวรองพื้น การลงแป้งคุมมันให้มันแบบล็อกความมันให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนั้นนะก้อยหน้ามันมาก ในส่วนของสีสันบนหน้าก้อยก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็แต่งตาตามปกติ แล้วก้อยก็ติดขนตาปลอมบางๆด้วยไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตอนนั้นนะเขาให้ติดไหม แล้วก็ปากก้อยก็ทาสีชมพูเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับเสื้อสีเขียวมากกว่า จริงๆแล้วก้อยก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าการสมัครแอร์สายแขกสายตะวันออกกลางเนี่ยเขาอยากจะเน้นแบบปากแดง แต่งหน้าคมๆ แต่มันไม่ใช่ตัวก้อยอะครั้งนี้ก้อยตั้งใจว่าก้อยจะมาเป็นตัวของตัวเองก้อยก็เลยแต่งแบบนี้ พอแต่งตัวเสร็จแล้วก็เตรียมกระเป๋าเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็ขับรถไปที่โรงแรมพูแมนพันวาภูเก็ต ก็ไปถึงเลยเก้าโมงไปไม่ได้ไปถึงแบบเก้าโมงเป๊ะๆที่เขาเริ่มรับ ก็มีคนรอสมัครอยู่เยอะแล้ว คือการสมัครแอร์แต่ละครั้งอ่ะก้อยก็รู้ว่าถ้าเขานัดเก้าโมงก็จะต้องมีเพื่อนๆไปถึงก่อนเก้าโมงแน่ๆ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วคนที่ไปถึงแต่เช้าก็คือคนที่ได้รับโอกาสมากกว่า ก้อยก็รู้แต่ว่าก้อยทำไม่ได้ ก้อยก็เปลี่ยนรองเท้าสะพายกระเป๋าถือซองเอกสารเข้าไป ซึ่งซองเอกสารเนี่ยก้อยจะเตรียมเอกสารไว้หลายชุดเลยนะคะ คือแบบเอาไปเผื่อไว้ก่อน เอาไปเกินความจำเป็นไว้ก่อน เผื่อจะต้องได้ใช้ เดี๋ยวเรื่องเอกสารสมัครแอร์ไว้คุยกันตอนต่อไปก็ได้ว่าต้องเตรียมอะไร ทีนี้ก็ขึ้นไปชั้นสอง ซึ่งเป็นพื้นที่ห้องประชุมที่เอาไว้รับสมัคร ก็ยังไม่ได้เข้าไปสักทีค่ะ ขนตาหลุด ขนตาปลอมหลุดก็ต้องไปจัดการแก้ให้เรียบร้อยกว่าจะได้เข้าห้องก็โอ้เก้าโมงครึ่งแล้วมั้ง มันก็มีคิวก่อนหน้าอยู่เยอะเลยค่ะ ระหว่างนั้นเขาก็ให้เข้าไปนั่งรอในห้องห้องนึง ซึ่งมันก็จะมีเก้าอี้เยอะๆ แล้วก็จะเห็นว่าใครเป็นยังไงแต่งตัวยังไง ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่สูท แล้วก็ทุกคนดู professional มาก คืออีนี่ไปแล้วแบบชุดนี้เหรอ ระหว่างนั้นก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆรอบข้างไป ก็เลยทำให้รู้ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีคนมาสมัครเยอะขนาดนั้น โดยปกติแล้วคือเป็นหลักพัน คือล้นห้องล้นโรงแรมแน่นอน แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นภูเก็ตด้วย ไกลด้วย มันเป็นช่วงวันหยุดยาว ค่าตั๋วก็แพง ค่าที่พักก็สูง แล้วก็เป็นอีเวนต์แรกของปีด้วย คนก็เลยอาจจะไปรอสมัครอีเวนต์อื่นๆ หรือว่ารอรอบกรุงเทพแทน ก้อยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีละ ดีแล้วที่มาคนไม่ได้เยอะมาก ก้อยก็นั่งรอในห้องประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะถึงคิว ซึ่งคนมันก็เป็นร้อยๆใช่ไหม เขาก็เลยต้องจัดเป็นเซตๆไป ทีนี้พอถึงเซตของก้อยไปยืนต่อแถวรอ ก้อยเป็นคนสุดท้ายของเซตนั้น แล้วมันก็เกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นมาไม่รู้บอกไม่ถูก คือระหว่างที่อยู่หน้าห้อง ประตูมันก็จะค่อยๆเปิดเพื่อให้ผู้สมัครเข้าไปทีละคน ระหว่างที่ยืนรอหน้าประตูเราก็จะไม่เห็นอะไรข้างในเลย เห็นแต่ความตื่นเต้นของเพื่อนคนก่อนหน้าที่กำลังจะได้เข้าไปเข้าไป ระหว่างนั้นก็จะมีพี่ๆพนักงานมาแบบคอย cheer up ด้วยนี่ก็แบบโอเคเว้ยสู้ๆ ตอนนั้นก็สั่นนะ แต่ก็แบบโอเคสะบัดมือสู้ไป ก็จะเห็นคนที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วเดินออกมาจากประตูห้อง บางคนก็ได้ใบบ้าง บางคนก็ไม่ได้ใบบ้าง ได้ใบก็คือหมายความว่าจะได้ใบสำหรับการมาในวันถัดไป ก็คือหมายความว่าคุณผ่านรอบ pre-screen แล้ว พอประตูกำลังจะเปิดออก ก้อยก็ยิ้มตั้งแต่หน้าประตูจนเดินไปถึงหน้าโต๊ะกรรมการ สิ่งที่สัมผัสได้คือห้องนั้นสว่างมาก ไฟขาว ไฟฟลูออเรสเซนซ์ไฟสปอตไลท์อะไรก็ไม่รู้ แต่ขาวมากเอาเป็นว่าเห็นทุกอย่าง ก้อยก็เดิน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 ไปจนถึงโต๊ะกรรมการ ระหว่างนั้นก็คือมี eye contact แบบยิ้มให้กรรมการด้วย แล้วก็ไปหยุดอยู่หน้าโต๊ะกรรมการห่างประมาณเมตรหนึ่งแล้วก้อยก็ยื่น ซี วี วางไว้บนโต๊ะ นี่ก็คือ ซี วี ฉบับจริงที่ใช้วันนั้นเลย ก้อยก็ยื่นไปในฝั่งที่ถูกต้องให้กรรมการเขาอ่านได้ ก็วาง ซี วี แล้วก็แบบ good morning ทักทายกัน ทีนี้เขาก็ถามว่า how are you นี่ก็ถามเขาว่า how are you เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าถามชนกัน moment ตอนนั้นคือแบบว่าทำไมต้องถามพร้อมกันด้วยวะแบบจะเอายังไงต่อดี ก้อยก็เลยผายมือให้เขาตอบก่อน เขาก็เลยตอบมาแล้วก็ถามก้อยกลับว่า what about you ก้อยก็เลยตอบอะไรไปประมาณว่า I'm doing well I'm good อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็พยายามอ่าน ซี วี พยายามไล่สายตามองไปใน ซี วี แล้วเขาก็ถามว่า is it your first time แบบมาครั้งแรกหรือเปล่า ก้อยก็เลยตอบไปว่า yes แล้วก้อยก็ยิ้ม คือไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วตอนนั้นเหมือนรอจังหวะอยู่ว่าเขาจะถามอะไรต่อ พอเขาอ่าน ซี วี แล้วเขาก็พูดว่า wow engineering manager คือใน ซี วี ตอนนั้นนะก้อยใส่ตำแหน่งงานปัจจุบันว่าเป็นแบบนั้นไป เขาก็แบบน้ำเสียงดูเซอร์ไพรส์มาก ส่วนหนึ่งที่ลงตำแหน่งนี้ไปก็เพราะว่ามันเกี่ยวกับงาน service การดีลกับคนมากกว่างานที่มันเฉพาะทางแบบ engineer อันนั้น มันก็เลยทำให้เขาเซอร์ไพรส์อยากจะถามต่อ อยากจะรู้ต่อ ก้อยขออ่านโพยนิดนึงนะ ก้อยก็เลยตอบไปว่า yes แล้วบอกไปว่าก้อยเคยทำ engineer มาปีนึง แล้วเจ้านายที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ให้โอกาสก้อยลองทำตำแหน่งนี้ควบคู่ไปด้วย ก้อยก็เลยแบบบอกไปอีกว่าต้องขอบคุณเจ้านายที่เห็นศักยภาพในตัวเรา แล้วก็ให้โอกาสเราได้ทำทำให้เราได้ skill จากการทำตำแหน่งนี้มาเยอะเลย แล้วก้อยก็ไล่ไปว่าได้ skill อะไรมาบ้าง ก้อยก็เลยโยงไปถึง skill ที่เราได้ดีลกับผู้คน ได้ใช้การติดต่อสื่อสารกับคนอะไรแบบนี้ แล้วการที่ก้อยแบบรู้สึกแบบขอบคุณกับเจ้านายคนเก่า มันก็เลยทำให้โชว์ความ positive อะไรด้วยประมาณนึง คำถามต่อไปเขาก็เลยถามว่า why do you want to be a cabin crew แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องถาม ก้อยไม่เคยไม่โดนถาม เพราะด้วยอาชีพที่ก้อยทำอยู่มันตรงกันข้ามกับ cabin crew เลย แล้วเขาก็นั่งจ้องแบบจดจ่อรอฟังคำตอบแบบเนี้ย แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็คือไปแล้วเรียบร้อย กรรมการอีกโต๊ะหนึ่งก็เลยว่าง เขาก็เลยมานั่งฟังเหมือนกัน แล้วก้อยเป็นคนสุดท้ายในเซตนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งคนกับกรรมการอีกสองคน ก้อยก็เลยตอบไปในสิ่งที่ก้อยคิดจริงๆ ซึ่งก้อยก็ได้มีการฝึกไว้แล้วแหละว่าจะตอบคำถามพวกนี้ยังไง ได้มีการทบทวนกับตัวเองมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าได้รับคำถามเนี้ยก็จะตอบประมาณไหน ซึ่งคำตอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ควรจะซ้ำกันด้วย ยังไงคำถามนี้ก็ต้องเตรียมไป แล้วจะยิ่งโดนถามแน่ๆสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนจบสายนั้น หรือว่าไม่ได้ทำงานด้านที่เกี่ยวข้องมา ยังไงก็อยากให้เตรียมคำตอบไปด้วยอ๋อแล้วก้อยก็เสริมไปด้วยอีกว่าก้อยเคยมีประสบการณ์ฝึกงานด้าน customer service มาก่อน แล้วก้อยก็บอกว่าก้อยแบบคิดถึงช่วงเวลานั้นมากๆ ที่ได้เจอลูกค้าทุกวัน ได้ช่วยเหลือลูกค้า แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับแต่ละวันอ่ะ มันไม่ซ้ำเลย ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาไม่กี่เดือนของการฝึกงานก็ตาม มันทำให้ก้อยอยากจะตื่นมาเจอลูกค้า อยากจะตื่นมาทำงานที่รักทุกวันอะไรประมาณนี้ คือถ้ามันเป็นความรู้สึกของเราจริงๆ กรรมการเขาจะสัมผัสได้เองว่าเฮ้ยนี่มันเป็น inner จริงๆของเรา เขาจะไม่เบรก เขาจะไม่ขัด เขาจะตั้งใจฟังเลย แล้วก้อยก็พยายามแบบ keep eye contact คือพยายามมองตาคู่สนทนาตลอดเวลา มันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมี เพราะว่ามันเป็นมารยาทของผู้พูดผู้ฟังอยู่แล้วเนาะ ก็มองตาไม่ว่าจะตื่นเต้นแค่ไหนก็อย่าหลุดนะคะ ในที่สุดก้อยก็เห็นเขาหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาใบหนึ่ง ซึ่งมันเป็นกระดาษฟอร์มขึ้นมาเขียน เขาถามชื่อก้อย ก้อยก็เลยบอกไปแค่ว่าเรียกปวีก็พอ จริงๆ ก้อยอะชื่อปวีธิดา แต่ก้อยก็แบบสงสารเขาไงชื่อมันยาว ตอนที่เขาถามชื่อแล้วก็เขียนเขียนเขียนลงไปในฟอร์ม คือแบบในใจแบบอยากจะกรี๊ดดังๆ คือแบบเฮ้ย นี่คือได้แล้วใช่ปะวะ เขาก็เลยพูดไปด้วยว่า so Pawi I'll give you this invitation letter blah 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 แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ เก้าโมงให้มาเจอกัน แล้วก็อย่าโชว์กระดาษนี้ให้ใครเห็นนะ เขาก็พับกระดาษให้ คือพับหลายทบมาก ไม่รู้จะพับเล็กอะไรเบอร์นั้น ระหว่างที่เขาพับกระดาษอยู่ก้อยก็รู้สึกว่าโอเค ก้อยได้แล้วล่ะ ก้อยก็เลยแบบ relax มากขึ้น ก้อยก็เลยบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะ you เนี่ยรู้ไหมว่าฉันนั่งรถมา สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อมาสมัครแอร์ที่นี่เลยนะ เขาได้ยินเขาก็แบบอึ้งนิดนึง แล้วเขาก็ยื่นกระดาษที่พับนั้นนะให้ก้อย แล้วก็บอกว่า you อุตส่าห์นั่งรถมาตั้ง สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือของ you ก้อยก็ขอบคุณ แล้วก็ถามว่าเขาชื่ออะไร เขาก็ตอบว่าชื่อลอร่า และอีกคนนึงเขาก็มายืนดูด้วยนี่ก็แบบโอ๊ยกดดัน ก้อยก็เลยถามชื่อเขาไปด้วยว่าชื่ออะไร เขาก็บอกชื่อมาเรีย ทีนี้ก้อยก็เลยขอบคุณพวกเขาทั้งคู่ แล้วก็หันหลังเดินออกมาสวยๆ เดินให้สวยตั้งแต่ต้นจนจบ จนวินาทีที่ปิดประตูแล้วก็ไม่เห็นเขาแล้ว ก้อยแบบโอ๊ยอยากจะกรี๊ดดังๆ ที่นั่งรถมามันมีค่า ทีนี้เสร็จแล้วก็ลงมาเจอกับเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่าง ก็จะมีบางคนที่ได้รับใบนัดสำหรับวันถัดไปก็นัดแนะกันแล้วเรียบร้อย แล้วก้อยก็กลับบ้านมา มาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ช่วงบ่ายวันนั้นนะหมดไปกับการฝึกเขียน essay ก้อยก็ฝึกเขียนเพราะว่าวันถัดไปมันจะต้องมีให้เราเหมือนเขียนเรียงความใช่ไหมคะ ก้อยรู้สึกว่ามันจะเครียดเกินไปถ้าต้องมานั่งอ่านภาษาอังกฤษนั่งอ่าน grammar vocab อะไรอีกสำหรับการ test ในวันพรุ่งนี้ ก้อยก็เลยแบบหยุดไว้แค่นั้นแหละ เอาเท่าที่เราได้ก็พอ ก็เลยนัดเพื่อนๆทั้งผ่านทั้งไม่ผ่าน ทุกคนนัดกันไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ ก้อยก็ขับรถพาทุกคนไปกินอาหารเย็นไปดูพระอาทิตย์ตก โหวันนั้นมันสวยมากคือมัน happy มันเหมือนเป็นการแบบเติมพลังสำหรับการเจออะไรในวันพรุ่งนี้ ทีนี้มันมีเพื่อนๆที่สมัครในวันนั้นคุยกันประมาณว่า ถ้าเกิดว่ากรรมการเขาชอบ you ในลุคนี้เขาให้ you ผ่าน pre-screen พอลุคนี้ เธอก็ควรจะกลับไปลุคนี้อีกในวันถัดไปก็คือหมายความว่าชุดเดิม คือก้อยเตรียมชุดไปสองชุด คือชุดนี้แล้วก็เป็นชุดสีแดงเป็นเดรสสีแดงตัวเก่งของก้อย แต่ในเมื่อเพื่อนๆพูดมาอย่างนั้นก้อยก็เชื่อค่ะ ก็เอาชุดนี้ไปผึ่งไปตากไปรีดอะไรให้เรียบร้อยสำหรับวันถัดไป ก่อนนอนก้อยก็เปิดภาษาอังกฤษฟังให้มันซึมซับเข้าไปในหัว แล้วก็ฟัง TED Talks ด้วย เผื่อจะได้ไอเดียสำหรับใช้ในรอบ Public Speaking เผื่อจะผ่านไปถึงรอบนั้นอะไรแบบนี้ ในวันแรกก็มีแค่นี้สำหรับการ Pre-Screen ใช้เวลาแค่ครึ่งวันเอง เขาเริ่มเปิด Pre-Screen เก้าโมงเช้าก้อยก็เสร็จก่อนเที่ยงอีก อาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ได้เยอะมากเป็นพันๆคนเหมือนรอบกรุงเทพหรือว่ารอบอื่นๆด้วย ก็เลยมีเวลามาเตรียมตัว วันถัดไปเนี่ยสิของจริงกิจกรรมแน่นตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย เดี๋ยวก้อยจะมาเล่าให้ฟังต่อในคลิปถัดไป ตอนนี้คือแสงข้างนอกหมดแล้วก้อยนั่งอัดคลิปตั้งแต่เย็นจนตอนนี้ไม่มีแสงแล้วมืดแล้ว แล้วเสียงข้างนอกก็คือดังมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวก็จะรีบมาอัดต่อพรุ่งนี้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า Final Interview ซึ่งสนุกกว่านี้แน่นอนเรื่องเล่าแบบแน่นๆเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ